เสิร์ฟโมเมนต์ความหวานเพิ่มความฟินให้กับเหล่า FC แฟนคลับเป็นอย่างมากนะคะสำหรับคู่ของพี่แอฟทักษอรแล้วก็พระเอกหนุ่มรุ่นน้องในวงการบันเทิงอย่างหนุ่มนนกุลหรือนนชานนท์ค่ะอุ้ยบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้ไม่ว่าทางด้านของพี่แอฟทักษอรแล้วก็หนุ่มนนกุลจะขยับตัวไปที่ไหนทำอะไรนั้นโดนเหล่า FC แฟนคลับรวมถึงเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเนี่ยจับตามองเป็นอย่างมากแล้วก็พร้อมใจที่จะเข้าไปคอมเมนต์แซวทั้งคู่กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะคะเพราะตั้งแต่ทางด้านของหนุ่มนนกุลแล้วก็พี่แอฟเองเนี่ยได้มีการออกมายืนยันเป็นที่ชัดเจนไปแล้วนะคะว่าตอนนี้กำลังคุยกันอยู่แต่ยังไม่ได้ใช้สถานะคำว่าแฟนก็เท่านั้นเองซึ่งนนกุลเขาก็บอกไว้นะคะว่าถ้าใช้สถานะคำว่าแฟนเมื่อไรพัฒนาไปจนถึงคำว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดอย่างแน่นอน ก็เอาเป็นว่าหลังจากนี้เองแฟนคลับเนี่ยก็ต้องมารอรุ้นรอติดตามกันอีกทีว่าเขาจะติดจรวดอย่างที่นนกุลเคยให้สัมภาษณ์ไว้หรือเปล่าแต่ว่านะคะใดๆนะตอนนี้เองเนี่ยยังไม่ได้ใช้สถานะคำว่าแฟนแต่บอกเลยว่าพี่แอฟกับหนุ่มนนกุลเนี่ยมีโมเมนต์ความหวานเนี่ยออกมาให้แฟนๆได้เห็นแทบจะทุกวันกันเลยทีเดียวนะคะในตอนนี้อุ้ยน่ารักสุดๆแฟนคลับเห็นแบบนี้ก็ฟินกันกระจายเลยสิคะอย่างล่าสุดเองนะคะทางด้านของหนุ่มนนกุลเนี่ยก็ได้มีการออกมาเผยโมเมนต์ความน่ารักความหวานกับพี่แอฟทักษอรผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวให้เหล่า FC แฟนคลับได้เห็นกันอีกแล้วนั่นก็คือภาพนี้เลยนะคะซึ่งภาพดังกล่าวเนี่ยคาดว่าจะเป็นช่วงที่ทั้งคู่เองเนี่ยกำลังถ่ายซีรีส์ถ่ายละครด้วยกันอยู่นั่นเองและนนกุลเนี่ยเขาก็ยังมีข้อความไว้ด้วยนะคะบอกว่าในโลกคู่ขนานแห่งหนึ่งที่ปีเกิดเชนและหยินได้ใกล้กันและกันแม่นนกุลคะรักเกิดในกองถ่ายใช่ไหมคะเนี่ยหลังจากโพสต์ดังกล่าวของหนุ่มนนกุลถูกเผยแพร่ออกไปนะคะงานนี้แฟนๆค่ะต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมายนะคะทั้งบอกว่าเส้นที่มันขนานกันอยู่คนอื่นอาจจะเชื่อว่าไม่มีทางมาบรรจบกันแต่พวกคุณคือ 0.000.001% ที่ปลายเส้นขนานนั้นโค้งมาบรรจบกันถึงแม้จะใช้เวลานานหน่อยแต่ก็มาบรรจบจนได้แล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆจากเหล่า FC แฟนคลับอีกเยอะแยะมากมายนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์แซวพี่แอฟทักษอรกับหนุ่มนนกุลค่ะแต่ว่างานนี้เนี่ยทางด้านพี่แอฟทักษอรของเราจะพลาดได้หรอคะที่จะไม่เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับหนุ่มนนกุลซึ่งพี่แอฟเองนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวของหนุ่มนนกุลบอกว่าคิดถึงตอนถ่ายนะซึ่งงานนี้ทางด้านหนุ่มนนกุลก็ได้มีการเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์พี่แอฟด้วยนะคะบอกว่าคิดถึงเหมือนกันครับแม่บอกเลยนะคะว่าหวานทะลุโซเชียลสุดๆไปเลยค่ะคู่นี้ Bright Entertain ข่าวบันเทิง ครบรส ครอบคลุม ขุดเจาะทันใจ พร้อมเสิร์ฟข่าวร้อนในทุกๆวัน การันตี ไม่พลาดประเด็นเด็ด เรียวเร็วก่อนใครอย่างแน่นอน รวมไว้ที่นี่แล้ว Bright Entertain ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Bright Today TikTok Facebook และ YouTube อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารวงการบันเทิงแซ่บๆ อย่างแน่นอนค่ะ